แกมันหนีโจรอ่ะ ไม่อยากมันเจอเรา เนี่ยอุ้ยเฟิร์นเมื่อวานที่นั่งขับรถผ่านเนี่ยมันนั่ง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 อยู่สักพักน้อยจอยมันปิดแล้วตกตั้งแต่โดนลากมาอย่างเงี้ยเลยอ่ะเขาก็นั่งหัวเราะอยู่กลางถนน
พอหมอข้ามนี้กี่โมงอ่ะ
นั่งใจ พอหมอข้ามนี้ก็นั่ง
เที่ยว
พ่อมึงเป็นแน่ กูอยากได้ลูกนั่นหรอ นั่นนั่น โอ้ยชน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  โดนอย่างจาง เราบอกเลยนะคะจังหวัดลงไป โลงเขียนยากเหรอ เหี้ยน้ำหนักโคตรเยอะอะน้ำหนักเท่าไหร่อ่ะลงไปรถ ลงไป
โอ้ยแม่เราอีกตัวนึงตัวหนักเลย
โอ้ย น้ำมันหมดน้ำมันหมดแชร์เติมน้ำมันให้คุณอ่ะ เป็นถังพี่
มึงเล่นเหี้ยอะไร เอาเก้าหนึ่งหรือดีเซล
เอาข้าวแตกกันพี่ เอาเร็วๆเวลาไม่ได้มีว่างโพส
เติมอยู่ เสร็จแล้ว
กูยังไม่เปิดฝาถังเลยแม่ง
ไหนเลเซอร์ มึงไม่รู้
เปิดฝาถังก่อนน้ำมันหกหมดแล้วเนี่ย
เอาเหมือนสามวันเลยเนี่ยมันจะออก
อีพีเติมน้ำมันแล้ว
แล้วก็เลยแล้วก็เลย
ว้ายแม่งเมนูแล้ว
ไอ้ทีมไหนอยู่ไหน
เหี้ย
ไปแล้วมึงอ่ะ ได้มาแล้วนะ
โอ้ย มันไม่เจ็บบ่อยมันต่อยเจ็บอ่ะ เลิกคุย โอ้ยเมื่อกี้มันต่อยตัวข้าง
ตีตอยผมมอ
เสียมันก็ต้องใส่แหวน แหวนมหาภัย